วันนี้ร้อนตับแตกมาก แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเลขหลักตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งล้านในภาษาฝรั่งเศสกัน จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยทำคลิปที่พูดถึงเลขหลักศูนย์ถึงหนึ่งร้อยในภาษาฝรั่งเศสไปแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เราแนะนำว่าก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนแบบไปดูคลิปนั้นก่อน ถ้ายังไม่แม่นอะไรเงี้ย เพราะเราคงไม่ไปทวนเลขหลักศูนย์ถึงหนึ่งร้อยตรงนั้นเนาะ เลขหลักศูนย์ถึงร้อยเนี่ยมันแบบ มันจำเป็นมากๆ เพราะว่ามันใช้แบบ หลายอย่างแบบบอกเลขที่บ้านบอกเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยทำคลิปไว้มีคลิปแบบฝึกหัดด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ฝึกให้มันแม่นๆเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ เราค่อยมาจะว่าไงดี เราค่อยมา ฝึกที่คลิปนี้ เออ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะไปกันต่อเลยเนาะตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
คำว่าหนึ่งร้อยในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ cent cent ดังนั้นถ้าจะอ่านเลขหนึ่งร้อยหนึ่งในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ cent un cent un แล้วก็ไล่ลงมาได้เลยเนาะหนึ่งร้อยสอง cent deux cent deux หนึ่งร้อยสาม cent trois cent trois หนึ่งร้อยสี่ cent quatre cent quatre หนึ่งร้อยห้า ให้ทาย cent cinq cent cinq หนึ่งร้อยเจ็ด cent sept cent sept แล้วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะ cent dix-sept cent dix-sept แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ cent vingt ทีนี้พอมันเป็นเลขแบบสองร้อยความพิเศษใส่ไข่ก็คือว่าคำว่า cent เนี่ยที่แปลว่าร้อยเนี่ยมันจะต้องเติม s ด้วยก็คือเขียนให้มันอยู่ในรูปพหูพจน์แต่ตัว s ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ออกเสียงนะเวลาอ่านเป็น deux cents deux cents เรื่องบ้าๆมันยังไม่จบแค่นั้นพอมันเป็นหลักถัดไปอย่างเช่นสองร้อยหนึ่งเวลาเขียนเนี่ยคำว่า cent จะไม่มีตัว s เป็น deux cent un deux cent un แล้วเราก็สามารถไล่ลงมาได้เลย สองร้อยสอง deux cent deux deux cent deux สองร้อยสาม deux cent trois deux cent trois สองร้อยสี่ deux cent quatre deux cent quatre แล้วสองร้อยสิบอ่ะ deux cent dix deux cent dix สองร้อยสิบเอ็ด deux cent onze deux cent onze แล้วสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะให้ทาย deux cent quatre-vingt-dix-neuf deux cent quatre-vingt-dix-neuf ทีนี้ก็ไปต่อกันเลยสามร้อยก็เหมือนกันนะตอนที่มันเป็นเลขสามร้อยแบบเป๊ะๆแบบสามศูนย์ศูนย์แบบนี้เนี่ยในภาษาฝรั่งเศสมันคือ trois cents trois cents ตอนเขียนเนี่ยมันจะมี s แต่ว่า s ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ออกเสียงเวลาอ่านแล้วเลขหลักถัดจากนั้นอย่างสามร้อยหนึ่งเวลาเขียนเนี่ยตัว s จะหายไปเป็น trois cent un trois cent un แล้วก็ไล่ลงมาสามร้อยสอง trois cent deux trois cent deux สามร้อยสาม trois cent trois trois cent trois สามร้อยสี่ trois cent quatre trois cent quatre สามร้อยห้า trois cent cinq trois cent cinq สามร้อยเจ็ดสิบให้ถ่าย trois cent soixante-dix trois cent soixante-dix สามร้อยแปดสิบ trois cent quatre-vingts trois cent quatre-vingts สามร้อยเก้าสิบ trois cent quatre-vingt-dix trois cent quatre-vingt-dix อ่าแล้วพอมันเป็นเลขสี่ร้อยแบบสี่ศูนย์ศูนย์แบบนี้ก็เหมือนกันเลยตอนมันเป็นสี่ร้อยเป๊ะๆเนี่ยมันจะเป็น quatre cents เวลาเขียนเนี่ยมันจะมี s แต่ s เนี่ยมันจะไม่ออกเสียงเนาะแต่พอมันหลุดออกจากเลขหลักที่เป็นสี่ศูนย์ศูนย์ไปแล้วเนี่ยเวลาเขียนเนี่ย cent มันจะไม่มี s เลขห้าร้อยก็เหมือนกันมันจะเป็น cinq cents แบบนี้หกร้อยให้ทาย six cents six cents เจ็ดร้อย sept cents sept cents แปดร้อย huit cents huit cents เก้าร้อย neuf cents neuf cents แล้วเก้าร้อยแปดสิบเก้าอ่ะ neuf cent quatre-vingt-neuf neuf cent quatre-vingt-neuf แล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ Neuf cent quatre-vingt-dix-neuf neuf cent quatre-vingt-dix-neuf ทีนี้เรามาต่อกันที่หลักพันอย่างสวยๆเนาะคำว่า หนึ่งพัน ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ mille mille ซึ่งคำว่า mille ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นอีกคำหนึ่งที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆ เพราะว่าคำนี้เนี่ยมันไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปพหูพจน์ได้ มาดูตัวอย่างกัน หนึ่งพัน ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ mille หนึ่งพันหนึ่ง มันเป็น mille un mille un แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะ ให้ทาย mille cent mille cent แล้ว หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ mille deux cents mille deux cents แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ mille cinq cents mille cinq cents แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง อ่ะ mille cinq cent un mille cinq cent un หนึ่งพันห้าร้อยสอง ก็ mille cinq cent deux ทีนี้พอมันเป็นเลข สองพัน แบบเลขสองที่มีเลขศูนย์ติดกันสามตัวอย่างเงี้ย อย่างที่บอกไปเนาะว่าคำว่า mille เนี่ยมันเป็นคำที่โดนกำหนดมาว่าไม่สามารถเขียนเป็นรูปพหูพจน์ได้ ดังนั้น สองพัน ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันเลยเป็น deux mille แบบนี้ไม่ต้องใส่ s สองพันหนึ่ง deux mille un deux mille un สองพันสอง deux mille deux deux mille deux แล้ว สองพันยี่สิบห้า deux mille vingt-cinq deux mille vingt-cinq สองพันห้าร้อย deux mille cinq cents deux mille cinq cents สามพัน trois mille trois mille สามพันสามร้อย trois mille trois cents trois mille trois cents สามพันสามร้อยห้า trois mille trois cent cinq trois mille trois cent cinq สามพันสามร้อยสิบ trois mille trois cent dix trois mille trois cent dix แล้ว สี่พันนะ quatre mille quatre mille แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆเลย ทีนี้มาดูหลักหมื่นกับหลักแสนกัน คือในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่มีคำว่าหมื่นหรือว่าแสนเหมือนในภาษาไทย คำว่าหนึ่งหมื่นในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ dix mille หรือว่าสิบพัน ดังนั้นเนี่ยสองหมื่นมันคือยี่สิบพันหรือว่า vingt mille แล้วห้าหมื่นนะ cinquante mille cinquante mille แล้วเจ็ดหมื่นนะ soixante-dix mille soixante-dix mille แปดหมื่น quatre-vingt mille เก้าหมื่น quatre-vingt-dix mille ส่วนต่อมาหลักแสนมันก็คือหนึ่งร้อยพันหรือว่า cent mille สองแสนเนี่ยมันคือสองร้อยพันหรือว่า deux cent mille สังเกตเห็นอะไรไหมว่ามันคือ deux cent ก็จริงเนาะแต่เวลาเขียนตอนนี้จะไม่มี s สามแสนมันก็คือ trois cent mille สี่แสน quatre cent mille ห้าแสน cinq cent mille แล้วห้าแสนห้าร้อยอ่ะ cinq cent mille cinq cent หกแสนหกร้อย six cent mille six cent แล้วสมมุติว่ามันเป็นเลขไม่กลมอย่าง เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เลขนี้อ่านว่าอะไร เราแนะนำว่าให้ลองแบ่งมันออกเป็นสองก้อนแบบนี้เนาะแล้วก็อ่าน sept cent quatre-vingt-cinq ตรงวัดตรงนี้ก็จะเป็น mille quatre cent vingt et un sept cent quatre-vingt-cinq mille quatre cent vingt et un หรือเลขนี้ แปด แสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ เราแบ่งออกมาเป็นสองก้อนเนาะ มาดูก้อนแรกกันก่อน huit cent quatre-vingt-six mille trois cent cinquante แล้วเลขนี้อ่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Neuf cent quatre-vingt-dix-neuf mille neuf cent quatre-vingt-dix-neuf
มั่นใจไหมฮะถูกหรือเปล่า ถูกสิ ถูกครับ
เรามาพักหายใจกันสักครู่ดีกว่าเนาะ
A few moments later.
มาถึงหลักล้านกันแล้วทุกคน คำว่าหนึ่งล้านในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันคือ un million สังเกตเห็นอะไรปะว่าเมื่อตอนหลักร้อยกับหลักพันเนี่ยคำว่าหนึ่งร้อยกับหนึ่งพันเนี่ยมันคือ cent กับ mille มันไม่ใช่ un cent un mille มันคือ cent mille แต่อีหลักล้านเนี่ยมันดันไม่ใช่ million แต่เป็น un million
คือเอาแต่ใจปะคือเอาแต่ใจอีกแล้ว
และคือพอมันเป็นสองล้านเนี่ยมันก็จะได้เป็น deux millions คำว่า million เนี่ยมันต้องเติม s ข้างหลังด้วยแต่ว่าจะไม่ออกเสียงเวลาอ่านสามล้านเป็นอะไร trois millions trois millions สี่ล้าน quatre millions quatre millions ถ้าสมมติเป็นเลขประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบจะอ่านยังไง เราแนะนำว่าให้แบ่งเว้นวรรคทุกๆสามตัว เป็นแบบนี้ แล้วก็อ่าน quatre millions cent un mille huit cent quarante ถ้าเป็นสิบล้านเนี่ยมันก็จะเป็น dix millions ถ้าเป็นหนึ่งร้อยล้านมันก็จะเป็น cent millions แต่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  หนึ่งพัน ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ mille millions
Nope.
มันมีคำของมันเองก็คือคำว่า un milliard ถ้า สองพัน ล้านเนี่ยมันก็คือ deux milliards สามพัน ล้านเนี่ยมันก็คือ trois milliards แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
คือเหนื่อยไหม คือเหนื่อยมาก คือเหนื่อยมากๆ คือมันมีกฎหยุมหยิมยิบย่อยเต็มไปหมดเวลาเขียนเลขในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย เราอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ท้อถอย คือด้วยความที่อย่างที่เราบอกไปเนาะ ไอ้การที่แบบว่าเติม s หรือว่าไม่เติม s ในภาษาฝรั่งเศสอะ คือจะพูดว่าไงดีอะ ต่อให้มันเป็นคำที่มันต้องเติม s อะ แต่ยังไงก็แล้วแต่อะ เวลาอ่านออกเสียงอะ มันไม่ออกเสียงอยู่แล้วตัว s อะ ดังนั้นอะ เอาจริงๆ แม้แต่คนฝรั่งเศสเองเขาก็เขียนผิดนะ มันเป็น common error ดังนั้นรู้ไว้ใช่ว่า แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากอะไรขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีจังหวะไหนในชีวิตบ้าง แล้วเก้าอี้ก็จะหมุนไปไหน มันจะมีจังหวะไหนในชีวิตบ้างที่แบบว่าเราจะได้เขียนตัวเลขในภาษาฝรั่งเศสอะ นึกออกปะ ก็คงเป็นจังหวะที่แบบเขียนเช็ค ถ้าใครยังใช้เช็คอยู่ ถูกปะ ปกติแล้วในชีวิตประจำวันอะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการอ่าน การอ่านออกเสียงสักส่วนใหญ่แล้วการเขียนน่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างแรที่เราจะได้มีโอกาสเขียนตัวเลขในภาษาฝรั่งเศส เออ และก็ด้วยความที่มันมีกฎบ้าบอเต็มไปหมดในการเขียนเลขเนาะ มันมีบุคคลปริศนาท่านหนึ่งที่ทำเว็บไซต์เว็บหนึ่งขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตเรา ต้องบอกก่อนว่าเว็บนี้ก็เป็นเว็บที่หน้าเว็บมันก็กากๆเนาะ คือไม่ใช่เว็บที่ดูสวยงามอะไร แต่มันเป็นเว็บที่สามารถช่วยชีวิตพวกเราได้
มันมีเว็บหนึ่งชื่อว่า chiffres en lettres point fr เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วเว็บนี้มันมีไว้ทำอะไรเนาะ ก็ตามชื่อเลย คำว่า chiffre ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงตัวเลข en lettres คำว่า lettre ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงตัวหนังสือ ดังนั้น chiffres en lettres มันก็หมายถึงจากตัวเลขเป็นตัวหนังสือ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนหน้าเว็บไซต์ที่เราบอกไปเมื่อกี้แล้วเนาะ ไอเว็บ chiffres en lettres point fr ทีนี้เข้ามาถึงเนี่ย อันนี้เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ จะเห็นว่ามันมีช่องใหญ่ๆ แล้วก็มีคำว่าโอเคเบิ่มๆตรงนี้ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลย เราก็แค่ใส่เลขที่เราอยากรู้ว่ามันอ่านยังไงลงไป เช่นสมมติ เอ่อ สองร้อยสอง ปุ๊บ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ย ให้เราคลิกโอเค โอเค พอคลิกโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้มาเนาะ แล้วมันก็จะมีคำอ่านมาให้เลยตรงเนี้ย มันก็จะเขียนว่าอย่างเช่นอันนี้เราเขียนสองร้อยสองไปใช่ปะ มันก็ มีข้างล่างตรงนี้เขียนว่า deux cent deux แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีบรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามเนี่ย บรรทัดที่สองเนี่ยมันเขียนว่าคือ recommandation de mille neuf cent quatre-vingt-dix ก็คือ recommendation ก็คือคำแนะนำในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มันหมายความว่าอะไร คือเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย Alliance Française หรือว่าเหมือนแบบสำนักราชบัณฑิตยสถานฝรั่งเศสอ่ะเขากำหนดมาว่าเวลาเขียนเลขเป็นคำอ่านอ่ะให้เขียนแบบนี้ไปเลยก็คือให้ใส่ขีดในทุกๆตำแหน่งที่มันเป็นช่องไฟ เออ แล้วก็ข้างล่าง en euro ก็คือถ้าจะเขียนแบบมีคำว่ายูโรด้วยเนี่ย ให้เขียนแบบนี้ อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของ detail มากๆ ช่างมัน ก็ประมาณนี้เลยเราก็ถ้าอยากรู้เลขอื่นก็ใส่ไปเลยอย่างเลขยากๆ ใส่ไปมั่วๆอะ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปปุ๊บ กดโอเค มันก็จะขึ้นคำอ่านมาเห็นไหม quarante-cinq millions deux cent trente-six millions cinq cent quatre-vingt-douze อ่ะ ยาว อะไรประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่ามันได้คำอ่านมาแล้ว แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรอะไรเงี้ย ให้เราเนี่ยไปก๊อปไอ้คำอ่านที่มันขึ้นมาในเว็บ chiffres en lettres point fr ที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ย เออ แล้วก็มาที่ Google Translate แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะสอนว่าทำยังไง ก็คือพอก๊อปมาปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เราตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในหน้าแรกในหน้าของ Google Translate เนาะ สิ่งที่เราต้องทำมาแรกก็คือว่าให้เราต้องเปลี่ยนภาษาในช่องซ้ายเนี่ยให้สีฟ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่คำว่าภาษาฝรั่งเศสเนาะ ส่วนช่องขวาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ตอนนี้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็วางไอ้คำอ่านตัวเลขที่ก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บ วางลงไปแล้วปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ปะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่เครื่องหมายลำโพงตรงนี้
Quarante-cinq millions deux cent trente-six mille cinq cent quatre-vingt-douze. Quarante-cinq millions deux cent trente-six mille cinq cent quatre-vingt-douze.
มันก็จะเปล่งเสียงอ่านออกมาอย่างนี้ แค่นี้เลย อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้เนาะก็คือวิธีการเขียนเลขหลักตั้งแต่ หนึ่งพัน ในภาษาฝรั่งเศสให้มันอ่านง่ายๆ คือในภาษาไทยเนี่ยถ้าเราไม่อยากเขียนแบบโยนเลขลงไปแบบนี้ อยากให้มันอ่านง่ายเนี่ยเราก็จะใช้ลูกน้ำมากั้นแบบนี้ถูกปะ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน แต่ถ้าสมมติมันมีเศษสตางค์สมมติ หนึ่งพันห้าสิบ สตางค์เงี้ย มันก็จะเขียนเป็น หนึ่งพันจุดห้าสิบ แบบนี้ มันก็คือมันจะมีจุดมากั้นก่อนสตางค์
แต่ว่านะคะในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันสลับกันเลย
คือมันมีการเขียนเลขให้อ่านง่ายๆ หลักๆอยู่สองแบบเนาะ ที่สามารถเจอได้ แบบแรกก็คือแบบนี้ ก็คือไม่ได้ใช้ลูกน้ำมากั้นเหมือนในภาษาไทย แต่ใช้วิธีการเคาะเว้นวรรคหนึ่งที หรือแบบนี้ ก็คือเขาจะใช้จุดในตำแหน่งที่เราใช้ลูกน้ำอะ แล้วถ้าเป็นแบบอย่าง หนึ่งพันห้าสิบ สตางค์อย่างเงี้ย ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันจะเขียนแบบนี้ ลูกน้ำมันเอามาใช้คั่นก่อนหลักสตางค์แทน
ก็คือสมองกลับ
ดังนั้น หนึ่งหมื่น ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขียนให้อ่านง่ายมันเขียนได้สองแบบก็คือแบบนี้ หรือแบบนี้ หนึ่งแสน หรือ หนึ่งล้าน หรือ แล้วสมมุติว่าถ้าเราเขียน หนึ่งแสน แบบนี้ แบบที่เราคุ้นเคยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็อาจจะมีคนเข้าใจว่าเราหมายถึง หนึ่งร้อย หรือสองก็ได้ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนหน้าเว็บข่าวข่าวหนึ่ง ที่ พูดถึงราคาของน้ำมันเนาะ กาบูคองตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ยที่ลูกศรมันชี้อยู่เนี่ย คำนี้มันแปลว่าแบบพวกน้ำมันอะไรเงี้ย โอเค สิ่งที่เราอยากจะให้เห็นตรงนี้ก็คือว่า ก็คือสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้นั่นแหละว่า เวลาที่มันเป็นหลักสตางค์เนี่ย คนฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะใช้ลูกน้ำคั่นตรงหลักสตางค์เนาะ ของเราอ่ะ คนไทยเราจะใช้จุดใช่ปะ แต่คนฝรั่งเศสอ่ะจะใช้ลูกน้ำ มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาน้ำมันตรงที่ลูกศรชี้ๆวงๆอยู่เนี่ยนะ ราคาน้ำมันเนี่ยมันหนึ่งแล้วก็ลูกน้ำห้าสามห้ายูโร มันไม่ได้ราคาน้ำ มันไม่ได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ยูโรต่อลิตรนะ มันราคา หนึ่ง ยูโรกับอีก ห้าร้อยสามสิบห้า สตางค์อ่านถูกปะวะ นั่นแหละก็คือ <laughs> เพราะว่ามันมันสามหลักปกติหลักสตางค์มันจะมีสองอันใช่ไหมนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะบอกก็คือมัน คือหลักสตางค์ มันไม่ได้ มันตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่มันคือ หนึ่ง ยูโร แล้วก็ลูกมีลูกน้ำมาคั่นปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักสตางค์และ เลเซ หนึ่ง ยูโร ห้าสิบสี่ สตางค์ ปัดเป็นแบบกลมๆต่อลิตรเนาะ เออ แล้วมาดูมาดูสีเขียวกันบ้างเนาะ ตรงสีเขียวเนี่ย เออ มันเป็นอะไร เป็น เก้าสิบห้า ใช่ไหม เก้าสิบห้า เนี่ยเขาเขียนอะไร หนึ่ง ลูกน้ำ แล้วก็ หกสามสอง ยูโร ตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ มันไม่ใช่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ยูโร แต่มันคือ หนึ่ง ยูโร แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ หกสิบสาม สตางค์ ปัดกลมๆ เอาเลขสองออกเนาะ เป็น หนึ่ง ยูโร หกสิบสาม สตางค์ ต่อลิตร ก็ประมาณนี้
ส่วนตัวสำหรับเรานะ ส่วนตัวเราชอบเขียนแบบเว้นวรรคมากกว่าเขียนแบบจุด ทีนี้มาถึงช่วงของแบบฝึกหัดเนาะ เราจะมีแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ทำทั้งหมด สิบ ข้อ ก็จะเป็นการอ่านตัวเลขในหลักร้อยถึงหลักล้านที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มแบบ เริ่มจากการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยมันออกมา
เคลียร์สมองให้โล่งเนาะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย Cinq cent soixante-cinq. Six cent soixante-six. Six cent soixante-six. Sept cent quatre-vingt-dix-huit. Sept cent quatre-vingt-dix-huit. Mille cent vingt-quatre. Mille cent vingt-quatre. Mille neuf cent quatre-vingt-six. Mille neuf cent quatre-vingt-six. Deux mille neuf cent cinquante-quatre. Deux mille neuf cent cinquante-quatre. Vingt-cinq mille. Vingt-cinq mille. Soixante mille sept cent vingt-six. Soixante mille sept cent vingt-six.
Trois cent cinquante mille cent. Trois cent cinquante mille cent. Un million deux cent cinquante deux mille. Un million deux cent cinquante-deux mille.
มันจบแล้วทุกคน มันจบลงไปแล้วความทรมานนี้เนาะ ถ้าใครรู้สึกว่าฉันจะต้องฝึก ฉันจะต้องแบบ เรียนรู้เพิ่ม ฉันจะต้องทำให้ฉันแบบว่าคุ้นเคยกับตัวเลขภาษาฝรั่งเศสให้ได้ ฉันจะต้องอยู่กับมัน เราทำแบบฝึกหัดมาให้ทุกคน ก็ก็ยังคงหมุนอยู่ เราทำแบบฝึกหัดมาให้ทุกคนนะคะ ก็จะอยู่ใน pdf ด้านล่างให้โหลดเหมือนเดิม ส่วนอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลงเป็นคลิปแบบแบบฝึกหัดอีกสองคลิปให้ทุกคนได้ ฝึกกันด้วยเอาไปแบบจุใจกันไปเลย ถ้าใครชอบวิดีโอฝึกภาษาแบบนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง jesuisployfr jesuisployfr ด้วยนะคะ จะได้ไม่ พลาดอะไรแบบนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า À la prochaine!